สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในยุค 90 นะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราย้อนยุคมานะคะ ด้วยรถคันนี้ค่ะ รถอิซูมิชินะคะ รุ่น Electric Tronic ค่ะ และวันนี้นะคะ เรามาตามหาผู้โชคดีที่ได้รับจาระบี1ขวดกันค่ะ แล้วมาสัมภาษณ์เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์นะคะ เดี๋ยวนี้จะมาเปิดประเด็นเรื่องทำไมต้องเกิดเป็นผู้หญิงค่ะเริ่มมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่คะ คุณพี่เป็นคนไทยไหมคะ พอดีว่าจะขอสัมภาษณ์นิดนึงอะค่ะ สัมภาษณ์อะค่ะอยากรู้ค่ะว่าทำไมต้องเกิดเป็นชะนีคะ
เรื่องของกู
แล้วทำไมคุณพี่เวลาสัมภาษณ์อะค่ะทำไมคุณพี่ต้องมองปากคะทำไมไม่มองตาคะ
ก็ให้ฟันเขาดู เอาฟันดูฟัน
นี่ค่ะ อินิสไลค่ะ
ไปหาโยม
แล้วเราจะไปสัมภาษณ์คนที่ได้เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งของบางแสนค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปได้มาค่ะ นั่นก็คือ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ตามมาค่ะทุกคนเราเจอผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล1 ล้านบาทในค่ำคืนนี้กันค่ะ
ตกหลุม
นั่นไงคะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ หลังของเขาค่อนข้างที่จะ exotic มากๆเลยค่ะ ตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ใช่คุณคุมรอซอนปะคะ
ใช่ค่ะ
คือวันนี้ค่ะ เราได้รับภารกิจมาตามหาผู้โชคได้ถูกลอตเตอรี่1 ล้านบาทที่เมื่อคืนนะคะที่คุณได้อะค่ะ คุณบ้านคุณถูกรางวัล1 ล้านบาทจริงไหมคะ
ป่ามอง
มองเต็มเลย